ตุ้มต่ำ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 ต่ำ
เอาละครับ เอา เออ จับเวลาบรมพิมาน ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยบรมพิมานปีนี้ เออ
อย่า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 ยุ่งกับฉันอย่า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 
เออ เปิดฉากของจริงของจริง
เปิดฉากมาแล้วดูสิคะคุณครูชยงโอ้โห
โอ้ โอ้โห
มี
ไอ้เราขาอยู่ไหนอะ เอาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่เรือสุพรรณหงส์ มีเฮเรือนะครับเฮเรือ อันนี้
คุณครูชยงดูที่สแตนก็มีนะ
สแตนเขาแปลอักษรด้วย
แปลสอนด้วยอะไรก็ไม่รู้ ยู เอส อะไรไม่รู้อะ
โอ้โหเป็นการ
อะไรบรมไม่รู้ป้าต้อย อ๋อทีมบรม
ทีมบรม
ทีมบรมใช่ไหมลูก
เริ่มต้นด้วยอัญเชิญ เรือสุพรรณหงส์นะครับ กาบเฮเรือ
สุพรรณหงส์ของพันท้ายนรสิงห์ ใช่ดิอันนี้เหลือแต่หัวพันท้ายนรสิงห์หัวหัก
ก็ มาแล้ว
อ่าอันนี้พี่มาแล้วพี่จะทำยังไงไม่รู้
โอ้โห อย่างแข็งเลยบรมพิมานสุดยอด
โอ้โห
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรคือใคร
ยอดเยี่ยมจริงๆ
บรมพิมาน
โอ้โหทำอะไร
มีเป่าแป้งด้วยนะครับบรมพิมานเป่าแป้ง ไม่เป็นรอง ไม่เป็นไร ตั้งใจมาเอา นั่นโอ้โห
โอ้โปรยปลายระยิบระยับ
เป่าแป้งเหมือนเดิม ขอสวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้โห มีแวบมีแวบ
โอ้โหเมื่อกี้นี่เว็บเว็บกระพริบตาไปหน่อยเดียวไม่ทันเลย เดี๋ยวเปิดเรียนมาเราจะให้แต่ละคณะสีนี่ขึ้นโชว์บนเวที
เอาละครับ
เวฟอีกแล้วเวฟอีกแล้ว
นี่ มีการเปลี่ยนท่าแปรอักษร
โอ้โห
ต้องมองจากเครื่องบินถึงจะเห็น อันนี้เป็นท่า ล้วง
สวยอ่ะสวยอ่ะ
สวยมาก นี่ ฝ่ามือ บรม
ดูดูทำอะไรอีกเนาะ
เออ โลโลโล โอ้โห
โอ้โหปรบมือบรมพิมาน
บรมพิมานก็ทำเสียวได้
คุณครูชยงบน บนสแตนมีตัวหนังสืออะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนกับเลข
ก็ บรมพิมานก็ยังมีแปลอักษรประกอบ เป็นภาษาเยอรมันเหมือนเดิมสตรองไม่ว่าแข็ง
อ๋อสตรองโอเคครูมองว่าตรงท้ายเป็นเลขสามไทยก็เลยไม่ไม่รู้คืออะไรอ๋อตัวจี
แรงด้วย อันนี้เป็นความคิดสร้างสรรค์
เปล่าหรอกน้องๆบอกอยู่บนนั้นร้อน
โอ้โห
โอ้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 
โอ้โหขึ้นไปได้ยังไง
โอ้ยลูกสาวฉันนะจะทำอย่างนั้นได้ไงแขนขาหมดเลยเอาเอาเอา
ต้องแข็งแรงนะครับผ่านการฝึกซ้อม
ปรบมือ สุดยอดสุดยอดโอ้ ต้องนับถือ เอ้ยเอออ่ะ เออ
มีพลังของบรม
คนร้องเพลงนิดเดียวแต่เสียงโอเคเลย อะไรสู้ๆเนี่ยบรมพิมานนะพื้นเหลืองตัวหนังสือแดง
บรมพิมานมีแปรสอนที่สแตน แล้ว เชียร์ลีดเดอร์ได้
อ๋อลุกขึ้นสู้
อ่ายี่สิบ อืม ใช่ โอ้โห อืมอืม
พี่โบ๊ทถ่ายทอดไว้ด้วยนะ บันทึกไว้ด้วยนะพี่โบ๊ทนะ นี่รับเหรียญกีฬาอยู่แบบแบบไหมเนี่ย
โอ้ทั้ง leader ทั้งที่สแตน
โอ้
โอ้โห
โอ้โห สวยสวย ปอกแขนปอกแขน
ว่า บรมพิมานทำเสียวกว่า เอากระไดมาล่อโอ้
โอ้ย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  แม่มันลงบันไดแบบนี้หวาดเสียวเว้ย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
น้องเกมน้องเกม หวานแหวว มีโหครับบรมพิมานมีโห เอาช่วยรับหน่อย
อ่ามีเตรียมกองยาวมาแล้วโหกองยาวขณะเดียวกันที่สแตนเชียร์นะครับเป็นแปลอักษรสัญลักษณ์ ปราจีนราษฎรอำเภอสัญลักษณ์โรงเรียนนะคะขณะนี้ที่เห็นที่สแตนสแตนเชียร์นะคะทุกคน พร้อมพรึบ
หุยฮา โอ้ กลองยาวกลองยาว ของเกม มีแต่กลองแต่ไม่ยาว มีนางไหนนาง้ไห
โอ นี่เต้นนางไหครับนางไห
นางไหไอ้ก้อยไอ้ก้อยไหมาเริ่มเลย อ่า
เออแน่ แน่
สาวอีสานนะครับ สัญลักษณ์ก็คือแบกไห ไปใส่หอย
ไม่ได้ขึ้นรถ นี่อยู่ในสนามโอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มีกลองยาวมีนางไห
โอ้ มีสาวตี
L L อ่า มี L ขี่จักรยาน L สาวกองจ้อง เดี๋ยวดูปากใต้ นี่ปากใต้บ้านเรา นี่ปากใต้ นั่นนั่นนั่น เขาเรียก ลิเก ฮูลู ใช่ไหม เนี่ยเอาใครอย่างเงี้ยลิเกฮูลูแน่นอน อืม จะเกิดภาคไหนไหน อืม ใช่ อ้าว
อ้าวอ้าวครูชยงเมื่อกี้ก็เชียร์มาทีแล้ว
ยังดีแล้ว ยังดีแล้วเราไม่ได้เป็นวัว
เมื่อกี้ก็เชียร์มาทีแล้วครูชยง
เราเป็นไฟ มาแล้ว งูกินหางแน่นอน
กินหางโอ้จะกินหางไหวไหมโอ้
งู
มากินเลยบอกมากินเลยหางเออ
แม่งู
เอ้ย กินน้ำบ่อไหน
เจองูใคร เออ แหมแม่งูนี่ไม่มีสถานเลย ก็ย้ายมา กินกลางตลอดตัว เอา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  น็อก มอนซ่อนผ้า เออ เออเออ นี่ แล้วผ้าสีฟ้าด้วยนะนี่ ไล่ตีไล่ตี โอ้ โอ้ อันนี้มอนร่าเริง เอาละ จากงูกินหางมอน ซ่อนผ้าแล้วก็มา อืม เย้ยฟ้าท้าดิน เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ คู่เคียงครอง หลงไหลไม้ปอง ยังทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเรือน
สายันตันกูลเหรอ
มองให้เนื้อทุกชีวา สักวันบุญมาชะตาคงมี และขอเสียงปรบมือให้กับบรมพิมาน ยิ่งใหญ่ สง่างามยิ่ง บรมพิมานได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อ้าวยังยังเนี่ยยังนะยังนะ
สวัสดีดีบรมพิมา
บรมมาน
น โอ้โห เป่าแป้งอีกที
อ้าวอ้าว
นั่น
อ้าวอ้าวเราก็ว่าไป
นั่นเออ
ฮะ
มีแถมมีแถม
โอ้
เอ
ยลาแล้วยังแถมนี่
อ มีแถม
ไปลามาว่าโอ้โหเข้าท่านะนี่
บรมพิมานครับครูเอ็มวีรศักดิ์
วัฒนธรรมไทยแบกหายกลับไปแล้ว
แบกไหขึ้นรถไฟ สบายใจทุกท่าน